จะขาย เอฟ ซี ใน YouTube อ่ะ มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ มันขายปกติหน่วยสิบพันเนาะสาวสว่างขายหน่วยห้าสิบบาท <laughs> ยังมีมือซื้อซอยอยู่ว่าบาทนี่ อันนี้นี่หน่วย สาวพันกับประมาณ กับสบายดีและสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโขสุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวสว่างก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel โอ้ทุกคนแดดเยียงตา อยู่ข้างทางทุกคนเลยอาจจะมีเสียงรถเสียงล่างเนี่ยจักหน่อยเนาะ สั่นเลยทุกคนเลย <laughs> อันนี้ก็ตอนแรกๆเนาะมาแต่ถ่ายคลิปกับบ่าวไซโยทุกคนเลยก็เลย มาก็เห็นห่านขายมะม่วงแคมทางก็เลยสิพาพ่อพี่น้องมาแวะเบิ่งกันไป สบายดีสาว
สบายดี
มาถามดอกว่าขายอะไรเนาะนั่งขาย อันลูกน้อยๆขายอะไรนี่
สิบพัน
สิบพัน อันชุดนี้เลยจ้ะ
เก้าพัน
ใหญ่เด้อทุกคนเด้อสาวพัน มักโมนปลูกเองบ่
แม่น
โอ้ปลอดสารพิษ <laughs> ว่าหยอกเพิ่นเนาะอันต้องเป็นธงเลยจ้ะ
สิบพันกีบ
ซุมนั่นก็ได้ค่ะ
สิบห้า
สิบห้าทุกคน
แม่น
เสาะเบิ่งละ เสาะไปเด้อ สิบห้าเนาะแดงคุณหน่อยติ
แม่น
บแดงเอาไหมคะแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวคน พระเจ้าเบิ่งจังใดเนาะ เลือกจังใดหมากแดงบ่แดง
เขาเลือกจากก่อน
คือจะก่อนมัน
แม่เขาบอก
จะมีบ่ สิบห้าบ่
แม่ราคาเดียว
ปอกเลยค่ะ นั่งกินอยู่นี่ได้บ่
ได้อีกเป็นไง
เลยสินั่งกินน้ำแม่ค้าเพิ่นนี่แหละ ให้แม่ค้าเพิ่นบอกให้เราทุกคนเนาะ เขาสิไปนั่งขายหันไป ให้พ่อจ๋าเข้าถึงง่ายทุกคนได้แค่ทาง รถไกลไปไกลมาชัดแชทชัดแชท ปกติขายดีบ่ สาวสว่างชีวะปิดแม่ค้าขายบังโม มาเด้อมามาซื้อบังโม ขาย เอฟ ซี ฝั่งไทยโอ้ทุกคนแดงแดงเนี่ย บังโมพูดกระแดงครับ เสียที่ทางมันเห็นเนาะ ภาพมันแดด ซอยเป็นเปียงๆให้พร้อมทุกคนเลย เสียงรถกาจะลายในจังนั้นแล้วเพราะว่าเฮาอัน อยู่แคมทางอยู่แคมทางเสียงรถอาจจะลายเนี่ย นั่งเข้าโต๊ะทุกคนมันแดด <laughs> เดี๋ยว แดดบอกพี่พี่ตอนนี้เด้อ อืมบางทีโยเขาลืมบอกว่าเขาเป็นหวัดอยู่ หวานจังทุกคนเลย อืม อันนี้หวานจริงๆจังๆไม่ได้คิดตัวแล้วทุกคนเลย มันหวานอะไร แต่เป็นหวัดอยู่ เออเอาหน้าออกแล้ว อืม น้ำมันไหลยังทุกคนหยำแล้วก็แตกจักๆมาซีมอีกตอนหนึ่งเนาะ ซีมซีมยังบ่ฮู้รสชาติเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี่เอาไปกินนึงยังบ่ฮู้รสชาติเอาอีกเย็นนึง ค่ะพาไปของเมืองไงทุกคนเคยบอกแล้ว ได้จ่ายเงินบ่ได้จ่ายก็ได้เนาะ บาชิโยอดใจมาได้ บาชิโยอดใจมาได้ทุกคนเลย เป็นได้บาชิโย
หวานเนาะ
หวานเลย อืมเลย ขายดี ปกติขายดีอยู่ปะ
โดยขายดีอยู่
มาแต่บ้านไหน
มาแต่บ้านที่เหนือ
ก็บ่เคยเห็นเนาะ บ้านกินเนื้อบ่เคยเห็น มาแต่ไทยบ่หรือว่าจังได
บ่อยู่ในบ้านเนี่ย พ่อจะเป็นคนต้องเฮ็ด
เออ
เรามาเอาผัวอยู่บ้านนี้
เออเจ้าพ่อจังว่าบ่เคยเห็น มันมีสามีแล้วมาเชโยทำใจช้า มันมีสามีแล้ว โมกับกูเองเนาะ ดุขนาดทุกคนเลย สาวบ้านหนูเห็นดุขนาด บ้านหนูเห็นในเมืองจำพรปะ มาโม่เบิ่นก็ขายชิเบิดแล้วทุกคนเลย ยังสำเนี จะขาย เอฟ ซี ใน YouTube อ่ะ มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมันขายปกติหน่วยสิบพันเนาะสาวสว่างขายหน่วยห้าสิบบาท ยังมีมือซื้อซอยอยู่ว่าบาทนี่ อันนี้นี่หน่วย สาวพันกับประมาณ อะไรวะ ประมาณสี่สิบหรือสามสิบบาทเนาะสามสิบบาทนะทุกคนเลย หน่วยที่สมหวังอันนี้นี่ สิบห้าพันประมาณสามสิบบาท ประมาณนั้นเลย ถ้าคิดตามเรทเงินนะทุกคนคันคิดตามเรทเงินแท้ๆกับสิบ่ฮอดดอกเนาะเพราะว่ามันจะเฟ้อหนักเลย ตอนแรกนี่นอนไอออกเองบัด นั่งกินอยู่หันเลย ไปได้การไปการมาอยู่บ้านพี่เหนือกับแวะซื้อซอยเพิ่นเด้อทุกคนเด้อ สิเบิดอ่ะ แซ่บอะดิ ถึงรถกระกายท่าก็หลายหลายทุกคนเลย
เป็นมันปะ
อืมเอาอีกหน่อยหนึ่งเอาหน่อยสิเอาหมากแดงๆไงเด้อ แดงๆได้เลยเอาเมื่อบ่แดงบ่ได้ได้ ว่าหยอกไหมค่ะเพิ่น
ได้
บ่แดงบ่ได้ได้ หีดบ่ได้ทุกคนบัดนี้โห โหหีดบ่ได้บัดนี้ตายบัดนี้ เลยจะหีดมันเนาะ ใส่ถุงเรียบร้อย สิบ่ ใส่รถได้ที่บาซิโยนี่
ได้ได้
ได้ไหมนี่
หวานนี่เนาะโมเพิ่นเนาะ
แมน
อ๋อเจ้าเป็นคนดงเห็น
แม่น
อืม
ซื้อยาไว้ติดเฮือนรถบาซิโยเจ้า ยังบ่ทันเซาไข้ซักฟาดยาวิตามินอัน ซีดี
ก็คือเจ้าเป็นคนดงเห็นมาเอาผัวบ้านพินใต้
ที่เหนือ
พินเหนืออ๋อ ดงเห็นนี่มันขึ้นกับเมืองหยังเกาะ
มันอาจจะพร
อาจสะพรเนาะ
อืม
เจ้ามาเอาผัวอยู่นี่จักปีเด้
สองปีปะ
สองปีปลาย อ๋อ แล้วอันนี้ปลูกอยู่ไสปลูกอยู่บ้านพินใต้นี่
เกิดไม่ได้ที่เหนือ
บ้านพินเหนือนี่ อ๋อ เป็นนั่งขายข้างทางเลยพ่อพี่น้องเอ้ย สาวสว่างขี่รถกายมาก็เลยแวะแวะแวะเพิ่นน่ะ มาซื้ออุดหนุนช่วยเพิ่น
อยากอะเนาะ
คือเบิดเบิดส่ำนี้บ่ของโมเจ้า
ย่างนี่เลย
อ๋อคือเอามาเทื่อละน้อยบ่ อ๋อ
อันปิดลายกับยันมันนั่นขายบ่ว่าจะมันเหี่ยวเนาะ เดี๋ยวมันสิซ้ำหาทุกคน มันอันนั้นอะเดียทุกคนเลย มันแดงแบบน้ำมันกระลายเนาะมันเนาะ มาเด้อลูกเคยแม่สาวสมหวังเนาะ กินหมักโม หมักโมยังไงนี่นะ
มาเลย
ฮะ
พันมาเลย
พันมาเล หมักโมมาเลทุกคนพันมันนี่จิดอก หมักโมลาวนี่แหละ <laughs> พันมาเลเนาะมาเด้อ จังพ่อนำมันจังหลายมันมาเลนติดกับทะเล แม่นบ่ <laughs> ซื้อข้าวปลอมมากบัดนี้ โดยเราพี่น้องสาวสว่างขี่รถไกลได้มาแวะกินอิ่มแล้วบัดนี้ <laughs> ก็แซ่บดีเดือจักตอนบัดนี้บัดนี้โยเดือนได้เดียวเนาะ สองคนกินได้ทุกคนเลยเมื่อบักใหญ่มันกัดเลยอันกินบ่เบิด ก็จะได้เดินทางกลับเลยขอบใจหลายๆเด้อเด้อโดยได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเลยมัดเมียกลับเลย ใส่รถทำเป็นบาซิโยนี่ ไปทุกคน อะไรเพื่อนพี่น้องเลยสาวสว่างก็สิได้ขอโตวเดินทางกลับเมื่อเฮือนก่อนเนาะก่อนไปสี่ค่ำมืดปืนตาเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะว่าสาวสว่างว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะแต่ถ้าหากว่ามีโฆษณาก็ฝากเบิ่งให้สาวสว่างนำแน่ อาจจะมีเสียงรบกวนในพี่น้องเอ่ยแคมทางเนาะ รถหลายรถรางนี่ โดยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันไปในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี